สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ จะพามาชมงานถมที่ครับ งานถมที่ครับประมาณ1 ไร่ครับ งานเหมาครับ ก็ใส่เยอะพอสมควรนะครับ220ครับ วันนี้ก็มากับ ford 6600ครับ ค่าดันดินกองละ50 บาทนะครับ สี่สูบไม่มีเทอร์โบนะครับรุ่นนี้ ก็จะย้อนแสงนิดหน่อยครับ นี่แหละครับ ควันไม่ดำไม่ใช่ฟอร์ดครับฟอร์ดในตำนานครับที่ยังมีลมหายใจครับ นี่แหละครับ ควันไม่ดำไม่ใช่ฟอร์ดครับ 6600นี่น่าจะอยู่ประมาณ75 แรงม้านะครับ สำหรับ เป็นฟอร์ด 6600นะครับ รุ่นนี้ครับ หน้าที่อยู่ที่ประมาณ75 แรงม้าครับ เป็นเครื่องขนาด4 สูบครับ4 สูบไม่มีเทอร์โบนะครับรุ่นนี้ ดินก็จะเป็นดินเปียกครับ เพราะว่าขุดสาเก่าครับมาถมที่ครับ แรงดีใช้ได้ครับ นี่แหละครับ คือ ได้บ่งบอกเพราะว่าคนไม่ดำไม่ใช่ฟอร์ดเหมือนเดิมครับ ดูดิครับ แรงดีใช้ได้เลยนะครับ ประมาณเกือบ3 เมตรครับ2 เมตร 60 2 เมตร 70นี่แหละครับ ความลึกครับ แรงดีใช้ได้ครับ จัดหนักจัดเต็มเลย นานๆทีได้เจอฟอร์ด 6600นะครับดันดินให้ดูครับ ค่าเกียรติดินก็กองละ50 บาทนะครับ เจ้าของรถมารับจ้างเองครับ ไม่ใช่คนงานครับเจ้าของรถครับมารับจ้างเอง รับจ้างดันดินเองนะครับ แรงดีใช้ได้ครับ ดินเหนียวก็ลำบากแบบนี้แหละครับ ก็ ฟอร์ด 6600 คันนี้ถือว่า เครื่องยังแน่นดีนะครับถึงรถอายุเยอะแล้วครับ ไม่รั่วไม่ซึมครับดูดิครับ แห้งดีมากๆนะครับ นี่แหละครับฟอร์ดเพลาเดียวใช้มาดันดินแบบนี้ก็ถือว่าได้เงินเยอะนะครับต่อวันครับ วันหนึ่งสัก100รถก็ 5,000 ครับอยู่ได้แล้วครับ วันนี้ก็เกือบ100เที่ยวแล้วครับอยู่ได้เลยครับ ค่าน้ำมันก็อยู่ที่ประมาณวันละ700ครับรุ่นนี้ครับ700ก็ เหลือประมาณ สัก 4,300 ก็ใช้ได้แล้วครับค่าสึกล้อรถครับ แรงดีใช้ได้ครับ นี่แหละครับเทคนิคการเกลี่ยดินก็ เกลี่ยแล้วก็เอาใบมีดกดครับกดลงแล้วก็ลูบกลับครับจบเลยครับ บ้านผมแถวนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าคิดเป็นรถก็ รถละ550นะครับพร้อมเกียรติ แต่ว่างานนี้เป็นงานเหมาครับ ก็จะใส่เยอะนิดหน่อยครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้ฉีกบินครับ เลยมาถ่ายคลิปก็พอครับวันนี้ ก็หาแค่บ่อดินให้ครับ ไม่ได้มาฉีกบินครับ เพราะว่าไม่ว่างครับ วันนี้ก็เลยมาตามเก็บ ฟอร์ด 610 ฟอร์ด 6600 ให้ดูครับวันนี้ รถดำก็ไม่แพ้กันนะครับ ค่าเที่ยวก็เที่ยวละ250นะครับ ต่อเที่ยวหนึ่งครับ ต่อหนึ่งเที่ยวครับ ก็ถือว่าได้ดีนะครับสำหรับ รถ10 ล้อครับ แค่วิ่งมาดำก็ได้แล้วครับ250ก็ถือว่าเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งครับที่ได้เงินดีครับ ดูดิครับงานเหมาก็จะแตกต่างกันกับงานทั่วไปนะครับ วันนี้จัดฟอร์ดให้ดูยาวๆเลยครับ แรงดีครับฟอร์ดในตำนานที่ยังมีลมหายใจครับ ดินเหนียวๆหนืดๆนี่ก็ถือว่าดันได้คล่องตัวมากนะครับ
แลนคำไหน
คือสั่งหยุดเลย
บ้านพ่อเด้อหอด6 โมงหรือหาเดียว6 โมง
ว่า5 โมงคือครับ5 โมงคือสั่งตัดเลย ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ